สอบกพ.มาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ ครั้งที่ 3 เนี่ยผ่านแล้วค่ะ 2 ครั้งแรกอะมั่นใจว่าติวเองอะผ่านแน่นอน แต่ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ผ่านแล้วคะแนนมันก็แทบจะไม่ถึงเกณฑ์เลยด้วยซ้ำ สวัสดีค่ะ ไผ่ค่ะ ชัญญาพลพิลา
แล้วการสอบกพล่ะครับ คนสมัครสอบยังไงบ้าง
ก็ตีเป็น 2-3% หรือ 4% เท่านั้นค่ะ ที่ผ่านในแต่ละปี
ผ่านแล้วแล้วคะแนนเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้กี่ปีครับเลย
ผ่านแล้วผ่านเลยทั้งชีวิตค่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะเราพยายามสอบให้ผ่านแค่ครั้งเดียวก็พอ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าของเป็นปีเก่าๆเนี่ยจนถึงปี 2562 ก็จะเป็นวิชาคณิตภาษาไทยบวกกันแล้วจะต้องได้ 90 เต็ม 150 ถ้าได้ 90 ปุ๊บผ่านเลย
น้องไผ่สอบมากี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งค่ะ
มีเวลาเตรียมตัวนานแค่ไหนครั้งแรกเลย
สอบกพ.ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ คือพอใกล้จบปี 4 ไปติวของมหาลัย แล้วรู้สึกว่าคณิตศาสตร์อะยากมาก ใช้เวลา 4 เดือนติวคือติวบ้าง อ่านเองบ้าง หรือแบบพยายามจะไปเรียนที่อื่นก็ไม่ได้กล้าตัดสินใจก็เลยคิดว่าติวเองก็น่าจะได้มั้ง อ่านเองก็น่าจะได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่
แล้วผลเป็นไงครับ
ไม่ผ่านค่ะ
<laughs> แล้วพอมาครั้งที่สองครับห่างจากครั้งแรกประมาณกี่
<laughs> ปีหนึ่งค่ะ
ปีนึงอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไม่ผ่าน ก็กลับไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วพอทีนี้ก็เลยคิดว่าครั้งที่3อะเราต้องหาที่ติวแล้ว เพราะไม่งั้นถ้าเราทำวิธีเดิมเหมือน2ครั้งแรกอะคงไม่ผ่านอีกแน่นอน
พอครั้งสุดท้ายพอเราไปติวแล้วค่อยไปสอบผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ผลออกมาคือผ่านค่ะ ผ่านแล้วคือผ่านแบบเลขเราดีขึ้นจากปีที่แล้วมากค่ะ ขึ้นมา 30 คะแนน
คณิตได้เท่าไหร่ครับ
คณิตได้ 90 ค่ะ
โอ้โหพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลยก็คือแบบโอ้โห
กินได้เท่าไหร่ครับ
ภาษาอังกฤษได้ 46 ค่ะ
คุ้มไหมครับกับที่เตรียมตัวมา2 เดือน
คุ้มค่ะ
กับการสอบมา3 รอบ
คุ้มค่ะ ก็หนูเนี่ยแหละค่ะที่ตอนแรกอะ2ครั้งแรกอะมั่นใจว่าติวเองอะผ่านแน่นอน แต่ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ผ่านแล้วคะแนนมันก็แทบจะไม่ถึงเกณฑ์เลยด้วยซ้ำ ก็แนะนำว่าจะต้องหาที่ติวด้วย แล้วก็เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองด้วยอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าหาที่ติวเนี่ยก็คือทำให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง มีคนคอยไกด์เราว่าจะต้องทำข้อสอบแบบไหน ข้อสอบมีรูปแบบอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนที่เราติวเองก็คือเราก็ฝึกฝนการทำข้อสอบค่ะ คือทำไป2อันควบคู่กันจะดีมากเลยก็ถ้าสอบหลายครั้งแล้วไม่ผ่านก็ต้องมองดูว่าวิธีการที่ผ่านมาเนี่ยเราติวแบบไหน ถ้าเราติววิธีเดิมแล้วมันก็ยังไม่ผ่าน ก็อยากให้ลองเปิดใจหาอีกวิธีหนึ่งเข้ามาช่วยเรา เผื่อว่า เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราผ่านในปีต่อไปก็ได้ค่ะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็แนะนำให้ติวกับ Open Durian ค่ะ เพราะว่าจะมีทั้งคอร์สคณิตศาสตร์ของพี่วิวที่ติวตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยาก แล้วก็คอร์สของครูดิวที่จะติววิชาภาษาอังกฤษกพ.ค่ะ ทำให้เราเข้าใจข้อสอบมากขึ้นค่ะ
นับถอยหลังวันสอบกพ อย่าฝากอนาคตไว้กับความไม่พร้อม เริ่มเตรียมตัววันนี้ด้วยคอร์สติวกพรับประกันเนื้อหาอัปเดตใหม่ล่าสุด จากติวเตอร์ชื่อดัง ทั้งครูดิวและครูวิว มั่นใจได้สอบผ่านในรอบเดียว เริ่มด้วยคอร์สติวกพภาษาอังกฤษจากครูดิว ปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่ต้น เรียนสนุกจำง่ายเข้าใจเร็ว เห็นปุ๊บตอบปั๊บทำข้อสอบได้ไว ติวต่อเนื่องกับครูวิว แบบครบทุก part ทั้งคณิต ภาษาไทย กฎหมาย อัปเดตล่าสุดปี 2563 ตะลุยโจทย์จริง แบบเน้นความเข้าใจ เริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐาน ทำแบบฝึกหัดไล่ระดับความยาก ครบทุกรูปแบบ โจทย์หลอกแค่ไหนก็ไม่หลง แถมฟรี คอร์ส Basic Grammar จากครูดิว ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้แน่น ได้เนื้อหาครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ในการสอบ เข้าใจง่าย การันตีด้วยยอดวิวกว่า 10 ล้านวิว ทั้งหมดนี้รวมให้แล้วในคอร์สกพ Super Pack จะสอบกพรอไม่ได้แล้ว รีบติวเลยวันนี้ ทักแชทสมัครเรียน รับโปรโมชั่นพิเศษ เริ่มเรียนได้เลย